สวัสดีค่ะซิมวันแรกของการแข่งขัน WAAC ค่ะตื่นเต้นยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นตอนสามหลุมแรกนะคะ ใช่
สามแรกเป็นไงบ้าง
สามหลุมแรกก็มันก็ตื่นเต้นใช่ไหมมันก็ทำให้แบบเหนื่อยง่ายกว่าเดิมอะ คุมมันก็แปลกๆหน่อย ก็พยายามตีให้มันแบบอยู่ในที่มากที่สุดนะคะเล่นให้ง่าย
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงบ้างคะที่เหลือ
หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะพี่ เรื่อยๆเลย
มีลูกไหนที่วันนี้เราพอใจการเล่นของตัวเองบ้างไหมคะ
จริงๆก็รู้สึกโอเคกับหลุมสุดท้ายนะคะ ใช่ เพราะว่าจบด้วยเบอร์ดี้อะมันก็ทำให้หลังจากนั้นก็ happy
6 under 6 5 5 under 6เบอร์ดี้กับ1โบกี้นี่
ไม่
พอใจไหมหรือมีอะไรจะต้อง
อ๋อหกเบอร์ดี้กับหนึ่งโบกี้
6 เบอร์ดี้ 1 โบกี้อ่ะอันเนี้ย
พอใจไหม
พอใจไหมมีอะไรที่เราจะต้องกลับไปปรับปรุงไหม
ก็วันนี้ถือว่าพอใจนะคะถามว่าลูกที่เสียมีไหมมันก็มีพี่แต่ว่าวันนี้มันก็แก้ได้นะคะพรุ่งนี้ก็แค่ ระวังหลุมที่เสียหลุมนั้นๆให้ดีค่ะ
มีหลุมไหนที่เราต้องจดจำแล้วเราจะต้องพรุ่งนี้เราต้องไม่พลาด
วันนี้ วันนี้เสียสองหลุมนะคะจริงๆแล้วหลุมที่8พา5กับหลุม ที่ หลุมที่15ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะเราต้องถึงขั้นเราต้องกลับไปปรับปรุง
สองหลุม ก็ ก็คือหลุมที่8นะคะพา5วันนี้ตีออกขวาไปนะคะตกน้ำค่ะแต่ก็ยังดีทำเบอร์ดี้เอ้ยทำพาได้นะคะ ใช่
แล้ว จบวันแรกในตำแหน่งประมาณเนี้ยซิมก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมไหมเป้าหมายเรายังเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะจริงๆจบเท่าวันนี้ก็ชิลเหมือนกันยังไม่ต้องขึ้นนำนะคะแล้วค่อยไล่ตามเขาเรื่อย
อย่างนี้จะวางแผนวันพรุ่งนี้ไหมคะหรือว่าเราก็จะเล่นไป
ๆเล่นเล่นตามแผนเหมือนวันนี้เลยค่ะ ใช่
ดูคู่แข่งใกล้ๆเราบ้างไหมมีใครน่ากลัวไหมคะที่เราจะต้องเราต้องจับตามองเป็นพิเศษ
ที่น่ากลัวที่สุดก็ตัวเองแหละพี่ <laughs> กลัวตัวเอง
ทำไม
คิดว่าต่อให้คู่ต่อสู้เราจะเก่งยังไงนะพี่ยังไงเราก็สู้เขาได้มันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าจะทำได้แค่ไหนนะคะใช่ก็คือดูตัวเองก็พอแล้ว
ไงพรุ่งนี้ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี